สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตำส้มตำทูโทนนะคะ ก็จะมีนี่เนาะกุ้งลวกนี่นะคะ ก็จะมีกุ้งลวก กุ้งสด แล้วก็หมูยอ แล้วก็เครื่องก็ มีมะนาว มะเขือเทศ แล้วก็มีผักเนาะผักหอม แล้วก็วันนี้เราใส่แครอทไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตำกันเลยเนาะ นี่นะคะ ใส่พริก พริก กระเทียม ใส่ผงชูรสไปตำด้วยเลยเนาะ นี่นะคะผงชูรสหรือว่าผงนัว ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยนี่นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตำ นี่นะคะ ตำ เดี๋ยวมาปรุงเนาะ ก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองไป หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลเคี่ยว ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆหรือใครไม่ชอบหวานก็ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็น้ำปลาร้า วันนี้เราก็เอาน้ำปลาร้าขวดนะคะ น้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะ นี่ แล้วเราก็ จะใส่ เดี๋ยวคุเลคุเลนิดนึง ใส่มะเขือเทศ ใส่ มะเขือเทศไปสองลูกเนาะ นี่นะคะ นี่เราใส่มะเอมะเขือเปราะไปด้วยเนาะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆมะเขือเปราะก็อ่อนๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะแต่เราชอบกินเนาะ ก็จะใส่นะคะ เอาให้หมดเลย นี่นะคะ มะนาว ช่วงนี้มะนาวเริ่มจะแพงแล้วนะคะ บีบ ต้องเปรี้ยวหวานเนาะ สาม สามเปียงเนาะ ก็แถวบ้านบอกว่าสามซีกนะคะเพื่อนๆแถวไอ้นี่เขาบอกว่าสามเปียงนี่นี่ แล้วเราก็จะคุเลคุเล โอ้โห คุเลคุเลคุเล เราก็จะชิมดูเนาะ นี่นะคะ ชิมดู ว่ามัน แซ่บบอ โอ้แซ่บ จะเอาเปรี้ยวอีกนิดนึง อีกเดี๋ยวเอาเปรี้ยวอีกสักนิดนึง ใส่ลูกหนึ่งไปเลยเนาะ นี่ลูกหนึ่งนะคะ ใส่ไป เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่อันนี้ไปด้วยเนาะนี่ ใส่ไปเหอะเราชอบกินอะไรเราก็ใส่ไปเนาะ ทูโทนนะคะ ใส่ผักไปด้วย เราก็จะใส่ นี่เนาะเครื่องนะคะ ใส่กุ้ง กุ้งลวก อันนี้กุ้งสด อันนี้หมูยอ แล้วเราก็ จะตำอีกสักนิดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะ ใส่แครอทไปหน่อย เพื่อสีสัน นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ ผักชีใบเลื่อยเนาะ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราว่า อร่อยนะคะหอม ตามแบบนี้มันก็ต้องใส่เนาะ มันถึงจะแซ่บถึงจะหอมดูสิ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยใส่ถาดกันเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยกระถิน นี่เนาะ โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะเพื่อนๆมาชิมส้มตำ ตำกุ้ง สด ทูโทนกันนะคะเพื่อนๆนี่ อร่อยค่ะเพื่อนๆแซ่บ ดูน้ำฉ่ำๆน้ำฉ่ำๆเลยนะคะ สดน้ำ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปทำกินกันนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแซ่บหลายเด้อเพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะคะนี่ แซ่บอร่อยค่ะ